ดวงดี ทำนายฝัน ฝันว่าตกเหว ฝันว่าตกเหว ทำนายว่า คุณกำลังจะมีเคราะห์ อาจจะเจ็บป่วยหนัก ถึงขั้นเลือดตกยางออก ในช่วงนี้อย่าประมาท ระวังจะเกิดเหตุร้าย หรืออุบัติภัยในบ้าน ศัตรูที่ไม่ถูกกัน อาจจะมาขอคืนดี คุณจะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิด อย่างลึกซึ้งมากมาย จะมีความกังวลใจมากกว่าปกติ ฝันว่าตกเหว ดวงความรัก ทำนายว่า คนที่มีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้ง จากคำพูดของคุณเอง ระวังคำพูดมากๆ เพราะคนที่ฟังจะเข้าใจตรงกันข้าม กับสิ่งที่คุณต้องการจะสื่อความหมาย และอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม ความรักของคนโสดนั้น ช่วงนี้หากคุณเจอคนที่ถูกใจ ให้ลองใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อน ฝันว่าตกเหว ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า ดวงทางการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ยังไม่ค่อยมีมากนัก สามารถเสี่ยงได้เล็กน้อย พอประมาณ และลาภลอยในช่วงนี้ยังไม่มี เน้นให้ใช้เงินประหยัดหน่อย เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในระยะยาว ในด้านการงาน การงานของคุณในช่วงนี้ อาจจะมีการติดขัด ไม่ราบรื่น มีอุปสรรค มีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ซึ่งปัญหาต่างเกิดจากคำพูดของคุณ ที่เกิดจากการพูดไม่คิด จะทำให้คนอื่นเข้าใจตรงกันข้าม กับสิ่งที่คุณต้องการสื่อความหมายนั่นเอง ดังนั้น ก่อนคุณคิดจะทำอะไร ต้องตั้งสติก่อนพูดออกไปนั่นเอง คนที่มีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ ให้ระวังปัญหาจากคำพูด เพราะจะทำให้คุณมีอุปสรรคในการทำงานได้ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ